เราจะชุดเราให้เดี๋ยวชุดอยู่ ว่าแต่ว่าแต่เรายังไม่สุด
น้อยหาปลาครับ โซ่หน่อยโซ่หน่อย ปลานิล ใส่ตะข่ายในกรุงเทพ หน้าโรงงานสไลเดอร์ ได้บานเลยครับ แม่ละแปดแสน เลยน้อย น้อยสายเดีย ใส่ตะข่ายมองครับ อาชีพอีสานน้อยสายเดียครับ นี่สายยันสาย สายยันสายซี่ครับมาแล้วครับสายยันสายซี่
แน่นอนแน่นอน แน่นอนเบอร์
สายยันสายซี่ครับ
พูดปลาแล้วแต่ว่าเขาจะปั๊มว่องกูน่ะเต็มมองเลยบ้าน
กำลังเดินน้อยสายเดียครับ ใส่ตะข่ายเก็บตะข่ายนะครับ หัวหน้าสายซี่ครับ
ปลาตายไปกันแม่งเลย
ใส่ปลาตากแห้ง เปิดดู ถ่าย นี่ครับปลาหาวันนี้ โดยน้อยสายสายเดียครับ ตาก ตากด้วยท้ายรถ บัสครับ
แค่โตแล้วหน่อย นับไปนับสิบเลยเนาะ
คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
แข่งแข่งมา